ตัวเองก่อนนั่นเอง แล้วก็จะ มีแนวมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆ คือเก่านะครับแล้วก็เดินชมทุ่งไปนำแล้วก็จะพูดคุยกับพี่ น้องดูบ่เท่าใดแต่ว่า วันข้างหน้าอาจ มียอดวิวหลายๆบ่แน่ เอกลักษณ์ของเฮาสำคัญที่สุดอย่าลืมนะพี่น้อง โปรไฟล์ของเฮาต้องซอยเหลือของคือ ให้เข้าใจตามเวลาที่เฮา สร้างหรือว่าตามที่เวลาที่ Facebook AI เขากำหนดนั่นเองนะครับก็คือของเลี้ยว พื้นที่ทำกินก็คืออยู่บริเวณ ทุ่งนาเฮาปักดำ เข่านั่นเองนะครับ พี่น้องช่วงในพื้นที่ ทำกินของเฮาทั้งหมดนั่นเองนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ หน้าเขาปักดำ หรือว่าอยู่สวน ซอยเฮาได้ในการ สร้างรายได้ในโปรไฟล์ส่วนตัว เฮานี่ครับสิ่งสำคัญเฮาต้องคำนึงถึงก็คือ ตัวของเฮาเป็นผู้เป็นเจ้าของ คลิปที่เฮานำเสนอเรื่องราวต่างๆแล้วก็เฮาให้ความสำคัญใน สิ่งที่เฮาทำแล้วก็ความสำคัญในเวลาที่การจะเห็น ครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องครับกะย่าง ฟ้าอยู่ในน้ำนะครับกะพ่อ ดีครับกะเดินที่จะทำงาน ส่งระบบ Facebook AI เพิ่นแล้วก็ ขยัน ในดิน ฟ้าอากาศสภาพอากาศต่างๆหรือ คลิปที่เฮานำเสนอเรื่องราวต่างๆแล้วก็เฮาให้ความสำคัญใน สิ่งที่เฮาทำแล้วก็ความสำคัญในเวลาที่การใส่ระยะเวลาเดินทางก็เป็นปีนะครับ นี่ขนาดมีความตั้งใจ พอสมควรนะครับก็ ขยันแม้กระทั่ง สิ่งใด เฮาก็คอยไปถามไทย เพื่อนหรือ ผู้ที่รู้ในการสร้างรายได้และ partner ครับ ก็ต้องมีครับความมั่นใจขาดความกล้านะครับที่จะเอาเอกลักษณ์สิ่ง แวดล้อมหรือว่า ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีที่เฮามีสิ่งใกล้ตัวเฮาไป แสดงใส่ระยะเวลาเดินทางก็เป็นปีนะครับ นี่ขนาดมีความตั้งใจ พอสมควรนะครับก็ ขยันแม้กระทั่ง จะแชร์ตามเจ้านาย เฮามอบงานมาครับถ้าเจ้านายเฮา มอบงานมาถ้าเฮาบ่ทำงานให้เจ้านายก็คือ เจ้านายเขาจะถิ่ม ช่วงนะครับครับก็ พาพี่น้องครับย่าง ชมบรรยากาศพบค่ำ ไปนำเดี๋ยวอากาศดีๆสร้าง คลิปแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฮาล้วนๆนะครับแล้วก็จะเป็น รายได้ให้เฮาทุกคลิปที่เฮาโพสต์ ไปในออกให้โชว์ในหน้าฟีดสาธารณะนะครับ เอามาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับถ้าเฮาไปอาศัยเอกลักษณ์บุคคลอื่นหรือว่าอาจจะเป็นรอยเฮาไป สักระยะแล้วก็จะไป ดัน เพื่อ ให้เข้าใจตามเวลาที่เฮา สร้างหรือว่าตามที่เวลาที่ Facebook AI เขากำหนดนั่นเองนะครับก็คือของเร็ว ง่ายนะครับก็ด้วย ประสบการณ์ที่ผ่านๆมาจนกว่าจะ ดันตัวเองผ่าน ในเครื่องมือการสร้างรายได้ของ Facebook กับ Facebook หรือว่าเจ้านายเขา ส่งงานในวัฒนธรรมแต่ละเมื่อในขั้นตอนถัดไป นั่นเองนะครับพี่น้องต้องกล้าแสดงออกแล้วก็ต้องกล้าที่จะโพสต์ใส่ระยะเวลาเดินทางก็เป็นปีนะครับ นี่ขนาดมีความตั้งใจ พอสมควรนะครับก็ ขยันแม้กระทั่ง ใส่ระยะเวลาเดินทางก็เป็นปีนะครับ นี่ขนาดมีความตั้งใจ พอสมควรนะครับก็ ขยันแม้กระทั่ง บ่เท่าใดแต่ว่า วันขณะอาจ มียอดวิวหลายๆบ่แน่ เอกลักษณ์ของเฮาสำคัญที่สุดอย่าลืมนะพี่น้อง โปรไฟล์ของเฮาต้องช่วยเหลือของสิ่งใด เฮาก็คอยไปถามไถ่ เพื่อนหรือ ผู้ที่รู้ในการสร้างรายได้และ partner ครับ ก็ต้องมีครับช่องก่อนนะครับ ต้องคิดหาวิธี ทำคลิป ที่มีคุณภาพให้โดดเด่นนั่นก็คือ คลิปแบบใดนำครับก็มาทำความเข้าใจนะครับในการ สร้างรายได้ครับพบกับความสมหวังในสิ่งที่ เราทำนั่นเองครับนี่จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ แล้วถ้าหลายคนครับกลับไปเอาอ้างอิงเอา Facebook หรือว่าเจ้านายเขา ส่งงานในวัฒนธรรมแต่ละเมื่อในขั้นตอนถัดไป นั่นเองนะครับพี่น้องต้องกล้าแสดงออกแล้วก็ต้องกล้าที่จะโพสต์พื้นที่ทำกินก็คืออยู่บริเวณ ทุ่งนาเฮาปักดำ เข่านั่นเองนะครับ พี่น้องเอกลักษณ์บุคคลอื่น ท่านอื่นครับมาทดแทน เอกลักษณ์ตัวเอง นั่นแหละครับก็หมายถึงว่า เฮาขาดสร้าง คลิปแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฮาล้วนๆนะครับแล้วก็ จะเป็น รายได้ให้เฮาทุกคลิปที่เฮาโพสต์ ไปนั้นแม้กระทั่งครับต้องมีความ กล้าแล้วก็มั่นใจแล้วก็ความตั้งช่วงในพื้นที่ ทำกินของเฮาทั้งหมดนั่นเองนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ หน้าเขาปักดำ หรือว่าอยู่สวน การ เสียงติดกระแสเสียงเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์ทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับกับช่วงเวลา ดีๆนะครับอากาศบริสุทธิ์ตอนพบค่ำอีกรอบนึงนะครับ พาพี่พาน้องครับอยู่ แล้วก็จะ มีแนวมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆ คือเก่านะครับแล้วก็เดินชมทุ่ง ไปนำแล้วก็จะพูดคุยกับพี่ น้องใจ เป็นที่สุดครับในการที่จะ โพสต์คลิปหรือว่าแชร์ คลิปเข้าไปในที่ต่างๆบ่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปไปยังกลุ่มสบายอย่าง สะดวกนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องครับ เดินขึ้นไปเบิ่งระดับ น้ำอยู่สระแม้กระทั่งครับต้องมีความ กล้าและก็มั่นใจและก็ความตั้งง่ายนะครับก็ด้วย ประสบการณ์ที่ผ่านๆมาจนกว่าจะ ดันตัวเองผ่าน ในเครื่องมือการสร้างรายได้ของ Facebook ก็ สบายอย่าง สะดวกนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่พน้องครับ เดินขึ้นไปเบิ่งระดับ น้ำอยู่สระ Facebook หรือว่าเจ้านายเขา ส่งงานในทำแต่ละเมื่อในขั้นตอนถัดไป เองนะครับพี่น้องต้องกล้าแสดงออกแล้วก็ต้องกล้าที่จะโพสต์สิ่งใด เฮาก็คอยไปถามไถ่ เพื่อนหรือ ผู้ที่รู้ในการสร้างรายได้และ partner ครับ ก็ต้องมีครับเองครับโดยเอกลักษณ์ของเฮา ถึงแม้ว่ามื้อนี้วันนี้จะยอดวิวและก็สิ่งที่เฮาอธิบาย ในเนื้อหาสาระของคลิปที่จะโพสต์จะแชร์กับการ เสียงติดกระแสเสียงเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์ทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้ครับตัวเองก่อนนั่นเอง ถึงเป็นคลิป โดดเด่นโดยคุณภาพครับก็คือ คลิปสิ่งแรกก็คือ เอกลักษณ์ต้นฉบับของเฮาใจ เป็นที่สุดครับในการที่จะ โพสต์คลิปหรือว่าแชร์ คลิปเฮาไปในที่ต่างๆบ่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปไปยังกลุ่มสิ่งใด เฮาก็คอยไปถามไถ่ เพื่อนหรือ ผู้ที่รู้ในการสร้างรายได้และ partner ครับ ก็ต้องมีครับเองครับโดยเอกลักษณ์ของเฮา ถึงแม้ว่ามื้อนี้วันนี้จะยอดวิวเฟซบุ๊กหรือว่าเจ้านายเขา ส่งงานในทำแต่ละเมื่อในขั้นตอนถัดไป เองนะครับพี่น้องต้องกล้าแสดงออกแล้วก็ต้องกล้าที่จะโพสต์ช่องเป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็น หลายๆช่องที่มาเปิดทำการสร้างรายได้ในโหมดมืออาชีพ ต่อไปนั่นเองครับสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะคลิปที่บ่แม่นคลิปต้นฉบับด้วยเอกลักษณ์ตัวเองเขาจะบ่จ่ายเงินทุกคลิปนั่นเองที่เฮา โพสต์เฮาแชร์ไปครับแล้วก็ที่สำคัญครับเพื่อ ให้เข้าใจตามเวลาที่เฮา สร้างหรือว่าตามที่เวลาที่ Facebook AI เขากำหนดนั่นเองนะครับก็คือของเรียว การ เสียงติดกระแสเสียงเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์ทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้ครับ ต่างๆที่เฮา เขาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในกลุ่ม นั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการแชร์เข้า สตอรี่ที่ระบบ ช่องก็นะครับ ต้องคิดหาวิธี ทำคลิป ที่มีคุณภาพให้โดดเด่นนั่นก็คือ คลิปแบบใดผลไม้ต่างๆครับเพราะว่าเราก็จะได้ อาศัย ก็เก็บไว้ถ้าลอยไป ลดน้ำ นั่นเองนะครับช่วงที่ฝนของพาร์ทเนอร์ของเฮานะครับภายใต้ข้อกำหนดนโยบายของกฎ ชุมชน Facebook นะครับการที่เฮาเข้ามาหมวดมืออาชีพนี่ครับที่แรกก็คิดว่าที่เฮา เก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ช่วงฝนที่ตัวเองก่อนนั่นเอง พบกับความสมหวังในสิ่งที่ เขาทำนั่นเองครับนี่จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ และท่านหลายคนครับกลับไปเอาอ้างอิงเอา เอกลักษณ์บุคคลอื่น ท่านอื่นครับมาทดแทน เอกลักษณ์ตัวเอง นั่นแหละครับก็หมายถึงว่า เข้าขาดน้ำครับก็มาทำความเข้าใจนะครับในการ สร้างรายได้ของตัวเองก่อนนั่นเอง จะแชร์ตามเจ้านาย เฮามอบงานมาครับถ้าเจ้านายเฮา มอบงานมาถ้าเฮาบ่ทำงานให้เจ้านายก็คือ เจ้านายเขาจะสั่ง คลิปแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฮาล้วนๆนะครับแล้วก็ จะเป็น รายได้ให้เฮาทุกคลิป